พื้นข้างล่างตรงนี้นะครับเป็นพื้นดินแข็งดินดานนะครับ ดินดานแข็งมากสำหรับการขุดคลองแบบนี้นะครับถ้าอยากให้พอดีก็คือประมาณ4คันด้วยกันข้างละ2นะครับ ข้างล่างนะครับจะเป็นเลนนิดหนึ่งนะครับจะต้องคนลงไปข้างล่างเนี่ยจะต้องมีความเฉลียวฉลาดรู้จักเอาเลนออกจากตัวก่อน มีเด็กๆจับหอยจับปลา หากินไปตามภาษาพี่น้องชนบทนี่แหละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับท่านที่ติดตาม เพจของหจก.TIANCHAI 2526นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมการขุดลอกคลอง นะครับของหจก.TIANCHAI 2526 ที่ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ นี้เราทำการขุดความยาวประมาณ เกือบ4กิโลเมตรนะครับขาดอยู่นิดหน่อยนะครับประมาณ3กิโลเมตรกับ3กิโลกับ900 800เมตรนะครับ800-900เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ วันนี้นะครับ ทำการขุดลอกอยู่2ตัว นะครับเป็นคลองที่มีระดับลึกมากนะครับลึกมาก นะครับต้องลงข้างล่าง1ตัวเนื่องจากว่าก้นมัน ก้นคลองจะรู้สึกจะกว้าง นะครับ อยู่ข้างล่างนี้ใช้เจ้า SY 215นะครับ สำหรับผู้ขับผู้บังคับรถก็คือ คุณแหลมนะครับ คนเก่าคนเดิมของ TIANCHAI นะครับเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วพักผ่อนไป นิดหนึ่งเนื่องจากว่า สภาพร่างกายไม่ไหวนะครับวันนี้ก็ลุกขึ้นมาใหม่สู้ต่อ นะครับ สำหรับ คันนี้นะครับเจ้า KOBELCO SK 200นะครับ คนขับก็คือ มิตรนะครับชื่อมิตรนะครับ อันนี้ขับประจำนะครับเป็นรถ ประจำทีมงานของ TIANCHAI 2526นะครับเป็นรถของเสียแหลม นะครับ อันนี้ก็ทำมานานเหมือนกันครับ อันนี้นะครับฝีมือยอดเยี่ยมนะครับรักษารถยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้สุดยอดนะครับของความ ดูแลรักษารถอย่างดี นะครับ เนื่องจากว่าทำคลิปนะครับยืนอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงที่ชานพักของ คันคลองนะครับก็ จะมองเห็นรถแบบ ไม่เต็มตัวเท่าไหร่ นะครับ ส่วนคันนี้อยู่ข้างล่างครับเจ้า SY215 หลังจากที่ได้ ลอกมานะครับก็ได้กลับไปแก้คลองที่พิมาย แก้ขุดลำห้วยที่พิมาย นะครับก็เลยต้องเหลืออยู่ตรงนี้แค่2นะครับก็ขุดรอหลังจากที่แก้ คลองที่พิมายเสร็จก็จะมาช่วยกันตรงนี้นะครับ เจ้า SY215C คันนี้นะครับ ได้ รับความอนุเคราะห์จาก ไทยยนต์นะครับให้เอามาใช้ทดแทน คันเดิมของเทียนชัย นะครับซึ่งมีอาการไม่ค่อยดีนะครับก็เอาคันนี้มาแทนเพื่อไม่ให้งานหยุดชะงักนะครับต้องขอฝากขอบคุณไปยังไทยยนต์ประเทศไทยนะครับที่ดูแลลูกค้า ด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับรถ เจ้า SANY SY215C นะครับเป็นรถ ที่นำเข้าจากไทยยนต์ประเทศไทย นะครับในภาคพื้น แถวอีสานฝั่งนี้นะครับก็จะน่าจะเป็นของเทียนชัยนะครับซื้อแรกๆนะครับนำซื้อเข้ามาสั่งเข้ามาใช้นะครับก็ปรากฏว่าใช้ดีครับใช้ดี สู้ดินแข็งได้ดีนะครับพื้นข้างล่างตรงนี้นะครับเป็นพื้นดินแข็งดินดานนะครับ ดินดานแข็งมาก นะครับ ครับคู่กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า SK 200นะครับอยู่ข้างบน นะครับหลังจากขุดล็อกนี้นะครับไปตลอดล็อกเสร็จเรียบร้อยก็จะมา ดึง slope นะครับดึง slope แต่งข้างใหม่นะครับ นะครับเป็นการส่งดิน นะครับส่งขึ้นมาเป็นช่วงที่2แล้วก็เจ้าโกเบก็จะตักขึ้นแล้วก็ลงมา slope อีกครั้งหนึ่ง นะครับ สำหรับการขุดคลองแบบนี้นะครับถ้าอยากให้พอดีก็คือประมาณ4คันด้วยกันข้างละ2นะครับ ข้างละ2อันนี้ต้อง ไปแก้งานที่อื่นอีก2ตัวและอีกส่วนหนึ่งนะครับอยู่ที่ สนามบินนานาชาติอำเภอสตึกนะครับ อยู่นั่นเกือบ20ตัวนะครับ ฝั่งนั้นวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ยังมีเด็กๆหาจับปลาจับหอยที่เหลือส่วนที่เหลือหลังจากสูบน้ำ แห้งแล้วนะครับทางนั้นนะครับวันนี้วันอาทิตย์ครับ ก็มีเด็กๆจับหอยจับปลา หากินไปตามภาษาพี่น้องชนบทนี่แหละครับ ลึกครับ ลึกมาก ข้างล่างนะครับจะเป็นเลนนิดหนึ่งนะครับจะต้องคนลงไปข้างล่างเนี่ยจะต้องมีความเฉลียวฉลาดรู้จักเอาเลนออกจาก ตัวก่อนนะครับถึงจะขุดได้เพราะดึงตัวเองเลื่อนมาข้างหน้าก็มีเนื่องจากว่าดินแข็งขุดไม่เข้านะครับต้อง มีวิธีการมีเทคนิคในการขุดนะครับ ลื่นนะครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ